เปิดค่าตัวของหนุ่มกะลาหลังลั่นทำงานหนึ่งคืนได้เงินมากกว่าจูน เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวของนักร้องหนุ่มชื่อดังหนุ่มกะลาที่ได้ทำการยื่นฟ้องจูนเพ็ญชุลีภรรยาในนามบริษัท กล่าวหาว่าภรรยายักยอกเงินของบริษัทจำนวนกว่า 66 ล้านบาท ซึ่งต่อมาทางด้านของจูนเพ็ญชุลีก็ได้ออกมาโต้กลับพร้อมกับชี้แจงรายละเอียดทันทีว่าเงินที่ได้มานั้นเอามาใช้จ่ายอะไรบ้าง และรายจ่ายต่อเดือนประมาณ 700,000 บาท และถามกลับว่าแบบนี้หรือคือยักยอก โดยในช่วงหนึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์หนุ่มกะลาได้เผยให้ฟังว่าหลังจากแยกบ้านกันแล้วผมเห็นช้อปปิ้งแบรนด์เนม 5 ใบ ผมเห็นรองเท้าแบรนด์หรูของอะไรก็ตามที่เขาไม่ซื้อตอนอยู่กับผมเลย ผมแอบตกใจว่าผมไม่ได้ดูถูกเรื่องเงินเดือนนะครับ ผมร้องเพลงคืนเดียวเงินเดือนของเขาทั้งเดือนแล้วเขาซื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมยังไม่กล้าซื้อของขนาดนี้เลย งานนี้จึงทำเอาหลายคนต่างพากันสงสัยในค่าตัวของหนุ่มกะลาในหนึ่งคืนกันเป็นจำนวนมาก จากข้อมูลเว็บไซต์ไทยทูมิวสิกได้เปิดเผยค่าตัวของหนุ่มกะลาไว้ดังนี้ว่า งานโชว์ในกรุงเทพใช้เวลาในการแสดงโชว์ประมาณ 60 นาที ราคาจะอยู่ที่ 245,000 บาท งานโชว์ในต่างจังหวัดใช้เวลาในการแสดงโชว์ประมาณ 60 นาที ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 245,000 บาท งานโชว์ช่วงเทศกาลในกรุงเทพใช้เวลาในการแสดงใช้เวลาโชว์ประมาณ 60 นาที จะอยู่ที่ 345,000 บาท งานโชว์เทศกาลในต่างจังหวัดใช้เวลาในการแสดงโชว์ประมาณ 60 นาที ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 345,000 บาท ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือค่าตัวของหนุ่มกะลาในการแสดงโชว์นะคะ 60 นาที ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งก็มีสลิปการจ่ายเงินมาด้วย ก็ถือเป็นค่าตัวที่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เป็นความขัดแย้งของคู่รักคนดังนะคะ ที่มายาวนานและยืดเยื้อมาหลายเดือนนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนก็ต่างให้ความสนใจแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ว่าจะจบลงในรูปแบบไหนนะคะ เราก็คงต้องติดตามข่าวคราวของพวกเขากันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบจากช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ ถ้ามีข่าวสารความเคลื่อนไหวอย่างไร ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ